สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้ทราบข่าวมาว่านะครับ Google Bard ซึ่งเป็น AI ของ Google เนี่ยมีการอัปเดตแล้วนะครับทำให้สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างสมบูรณ์นะครับหรือว่าดีขึ้นก็ว่าได้นะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับในการใช้ Google Bard สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับอันดับแรกก็เปิด Google ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองพิมพ์คำว่า Google วรรค BARD นะครับ Google Bard นะครับ แล้วก็นะครับเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ try Bard and AI นะครับคลิกเข้าไปเลยแบบนี้นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมี pop up เพิ่มเข้ามานะครับ บอกว่าให้ เพิ่มตำแหน่งนะครับ เพื่อให้ ได้รับคำตอบที่แน่นอนอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เราจะใช้ตำแหน่งที่แน่นอนหรือจะปิดไปก่อนก็ได้นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับสังเกตด้านบนนะครับ Bard เพิ่มมีอัปเดตใหม่ ดูอัปเดตเลยเราไปดูอัปเดตก่อนนะครับ มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับนี่ให้บริการภาษาใหม่มากกว่า 40 ภาษานะครับ ซึ่งรวมทั้งไทยด้วยเขาบอกว่ารวมทั้งไทยด้วยนะครับใน 40 ภาษานี้นะครับ แล้วก็มี Google Lens Bard อ่านคำตอบให้ฟังได้นะครับโอ้โหนะครับจริงๆมากๆเลยนะครับ ซึ่งนะครับ ในการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ และที่สำคัญก็คือฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยนะครับว่า นี่คือตัวอย่าง prompt นะครับ อยากนอนก่อนเที่ยงคืนวางแผนให้หน่อย แนะนำให้เราอ่านหนังสือ 10 เล่มวางแผนเมนูมื้อเช้า แบบสุขภาพดีและ ทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากทดสอบโดย prompt เขาเนี่ยนะครับ เราก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการพิมพ์ prompt แทนเราเลยนะครับ แล้วก็Bard ก็จะเอาคำตอบมาให้เราแบบนี้เห็นไหมครับ ต่อไปนี้คือตัวอย่างเนี่ยก็มาเลยนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ กรณีที่เราใช้ prompt ที่มีอยู่นะครับ แต่ถ้าเราอยาก ถามเองนะครับ ป้อน prompt เองก็มาป้อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองป้อนดูนะครับ ช่วยแนะนำ นะครับ แนะนำ นะฮะ คำสั่ง นะครับ do get นะครับ ผมจะทำ Apps Script นะครับ ช่วยแนะนำคำสั่ง do get นะครับ ที่ใช้ นะครับ งานด้วย Google Apps Script ว่ามันเขียนยังไง เราอยากรู้ว่ามันเขียนยังไง อย่างนี้นะครับ เอาละนะครับ จากนั้นก็นะครับกด enter หรือคลิกที่ปุ่มนี้ก็ได้กดส่งนะครับ กดส่งไปนะครับ Bard ก็จะทำการวิเคราะห์ prompt นี่นะครับ พร้อมกับตอบคำถามนะบอกว่านี่คือตัวอย่างการเขียน do get นะครับ เราก็สามารถก๊อปฟังก์ชันนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือนะครับเรื่องอื่นๆนะครับช่วยแนะนำนะครับ แนะนำ การสร้างสไลด์ นะครับการสร้างสไลด์ สำหรับ งานนำ เสนอ กด Enter ก็ได้ครับกด Enter ก็ได้นะครับ Google Bard ก็จะแนะนำคำตอบนี่หาคำตอบให้เรา 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับง่ายมากๆนะครับแล้วก็ support ภาษาไทยนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะเพื่อจะ แปลไปทำความเข้าใจกับภาษาอังกฤษนะครับก็ภาษาไทยตรงๆแบบนี้เลยก็สามารถ ใช้งานนะครับหรือว่าได้คำตอบจาก Google Bard นะครับเยี่ยมมากๆครับสำหรับ Google Bard ที่มีการอัปเดตนะครับในการใช้ภาษาไทยนะครับก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ